คดีแตงโมก็อยู่ระหว่างการดำเนินการกันอยู่ คดีบิ๊กโจ๊กก็อยู่ระหว่างการต่อสู้ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คดีบิ๊กโจ๊กเนี่ย ในส่วนของปปชเนี่ย ก็ไม่ไม่พบการกระทำความผิด นะ ส่วนตอนนี้ก็รอผลคดีศาลปกครองสูงสุด นะครับก็สู้กันอยู่ คนถ้ามันได้กลับก็คือได้กลับ ผมก็มั่นใจว่าได้กลับ แต่ต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีนี้ยังไม่ถึง พี่น้องประชาชนครับ พรุ่งนี้จะมีคดีสำคัญ ถือว่าเป็นคดีดังของวงการตำรวจอีกครั้งหนึ่ง ในทาง ชั่วช้าสามัญ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดเชียงใหม่ มีตำรวจ ชุดนปภกองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดเชียงใหม่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการสืบสวน สอบสวนขยายผลยาเสพติด ภาคจังหวัดเชียงใหม่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดกองกำกับการกองกำกับการสืบสวนหนึ่งบกสืบสวนภาคห้า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปภบกสืบสวนภาคเจ็ด มีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรี ภาคจังหวัดราชบุรี รวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบแปดนาย ตามบันทึกจับกุม ฉบับนี้ ตำรวจเจ็ดสิบแปดนาย ได้ร่วมกันจับกุม นางสาวคนหนึ่ง ตามหมายจับของศาล จังหวัดราชบุรี ต้องหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ พี่น้องประชาชนครับ การจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน แต่ในคดีนี้พี่น้องประชาชนครับ ตำรวจจังหวัดราชบุรี ตำรวจสภ.แม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ประสงค์เบิกเงินกองทุนสืบสวน ชุดปภปฏิบัติการพิเศษสืบสวนภาคเจ็ด ก็ไม่ประสงค์ที่จะเบิกเงินกองทุนสืบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ก็ไม่ประสงค์เบิกเงินกองทุนสืบสวน กองกำกับการสืบสวนหนึ่งบกสืบสวนภาคห้า ก็ไม่ประสงค์ไม่ประสงค์เบิกเงินกองทุนสืบสวน ชุดนปภกองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดเชียงใหม่ ก็ไม่ประสงค์เบิกเงินกองทุนสืบสวน เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ผลปรากฏว่า มีตำรวจ อ้างเป็นชุด ดี อี ฟังให้ดีนะครับท่านรัฐมนตรี ดี อี เรื่องของ ดี อี เนี่ยมีข่าวหนาหูมานานแล้ว ว่ามีการเก็บเงินเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายเดือน แล้วก็เก็บเงินพวก ผิดกฎหมายออนไลน์ โดยมีตำรวจระดับสูงของ หน่วยงานแถวปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นะครับ เป็นคนเก็บรายเดือน และส่งให้ ดี อี จริงเท็จหรือไม่เราไม่ยืนยัน แต่ที่เรายืนยันแน่ๆคือ มีสวัสดิ์จ้ออยู่กองกำกับการหนึ่ง กองห้า ของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เป็นชุดเฉพาะกิจของ ดี อี ได้ทำการ ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหา ในคดีเว็บพนันที่จังหวัดราชบุรี โดยมีการกันโชค รีดเงินไปได้ยี่สิบสองล้านบาท สวัสดิ์จ้อไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีหลักฐานแชทไลน์ครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สถานที่ส่งมอบเงินเราก็มีให้ดูตัวอย่างนะครับ คือ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ตกลงเขาเป็นตำรวจ ชุดเฉพาะกิจดี อี ที่มีการ จับกุมผู้ต้องหา เจ้าของเว็บพนันหรือ การโชครีดเงินเจ้าของเว็บพนันกันได้ เรื่องมันแดงเพราะว่า มีการเรียกเงินครั้งแรกสองล้านบาท บอกเป็นค่า เอกสารในสำนวน ของจังหวัดราชบุรีสภ.เมืองราชบุรีเลยผมเอ่ยชื่อเลย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรับทราบไปด้วย ผู้การจังหวัดราชบุรีรับทราบไปด้วย แล้วก็ผู้ ผู้กำกับปภ ภาคเจ็ดรับทราบไปด้วย และตำรวจภูธรผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมรับทราบไปด้วย รายชื่อพวกนี้เจ็ดสิบแปดคน นะครับ เงินยี่สิบสองล้านนี่แบ่งกันยังไงไม่รู้ แต่สวัสดิ์จ้อ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่เป็นชุดเฉพาะกิจดี อี เป็นผู้มาเอาเงิน ยี่สิบสองล้านบาท จุดแรก ไปสถานบันเทิง ในจังหวัดนนทบุรีได้ไปสองล้าน จุดที่สองมาเอาเงินยี่สิบล้าน พื้นที่สน.โชคชัย ที่อาบอบนวด ได้ไปยี่สิบล้าน อีกสิบล้านเนี่ยที่มารีดเนี่ย โดยบอกว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีเนี่ย จะช่วยอำนวยความสะดวก ไม่ขยายผลไม่ติดตาม อะไรทั้งสิ้น ขอเพิ่มอีกสิบล้าน เป็นสามสิบสองล้าน ดังนั้นหลักฐานที่เรามีในขณะนี้พรุ่งนี้สิบนาฬิกา ผมจะไปร้องผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งขณะนี้ได้ รับเรื่องจาก พลตำรวจเอกประจุวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งผมได้มีการประสาน เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้ประสานกับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ให้ทราบได้ว่า สวัสดิ์จ้อหรือ สวัสดิ์ณัฐการ เป็นผู้ มารีดเงินได้ไปยี่สิบสองล้าน ในขณะนี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวน นำทีมโดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์รับดำเนินการในการสืบสวนสอบสวน มีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ถึงกระบวนการตำรวจนอกรีด จำนวนมาก ในการรีดเงินเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ตามที่ตำรวจกล่าวอ้าง ได้ไปยี่สิบสองล้านบาทเป็นเงินสด และสารวัตรจ้อคนนี้ ทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งทำไม่ใช่ในเคสนี้เคสแรก ทำมานานแล้วนะ นะเนี่ยเรามีแชทไลน์หมดครับ หนาเป็นเตอะ เรามีภาพ ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่า วงการตำรวจไว้ใจไม่ได้ ผมไม่ได้กลัวเลยสารวัตรจอกระจอกกระจอกแบบนี้ ผมจับ ระดับ พันตำรวจเอกผมก็จับนะ ดังนั้นเนี่ย ด้วยความโลภเนี่ยจะเอาเขาอีกสิบล้าน ได้ไปยี่สิบสองล้านเนี่ยไม่พอใจ จะเอาอีกสิบล้านพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ตรงนี้ผมร้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้สืบสวนสอบสวน ขยายผล เพื่อจะให้ออกหมายจับ ตำรวจนอกรีตพวกนี้ ให้หมด เอามาลงโทษตามกฎหมาย ก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผมมีหลักฐานให้ดูแบบนี้ ก็อยากจะถามว่ายังจะให้สารวัตรจ้อคนนี้ หรือรัฐมนตรีดีอี นะครับลูกของท่านเนวินชิดชอบ ท่านทราบไปด้วยนะครับว่า เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีดีอีเมื่อไหร่ ผมจะนำหนังสือเนี่ยไปร้องต่อท่านเลยว่า ในอดีตที่ผ่านมากระทรวงดีอีมีการเก็บเงินเป็นระบบรายเดือนจริงหรือไม่ ทำไมถึงปราบปราม เว็บพนันไม่ได้เพราะมีการเก็บรายเดือนโดยตำรวจระดับสูงของ แถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ ตำรวจบางนายผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลย บางคนได้เป็นนายพลได้เป็นรองผู้บัญชาการ ได้เป็นผู้การได้เป็นผู้บัญชาการ ได้มาจากการเล่นสามกองกับตำรวจผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ การเล่นสามกองของตำรวจระดับสูงในกองบัญชาการต่างๆ ที่ไปเล่น กับระดับตำรวจระดับสูง ในวงการเขารู้กันหมดว่ามีใครบ้างที่ไปเล่นสามกอง และได้ดิบได้ดีเป็นผู้บัญชาการ ได้ดิบได้ดีเป็นรองผู้บัญชาการ บางคนมีคดีติดตัวอยู่ที่ศาลจังหวัดชลบุรีเลย แต่ไปเล่นสามกอง ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการ ภาคสอง นี่ขนาดมีคดีอยู่ที่ศาล จังหวัดชลบุรีนะ เล่นสามกองกับผู้ใหญ่ จนได้ดิบได้ดีได้เป็นรองผู้บัญชาการภาคสอง ทั้งนั่ง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคน จับ นายตำรวจคนนี้เอง ที่ไปกระทืบแอดมินเพจเว็บพนัน โดยที่แอดมินเพจเว็บพนันอ้างว่าตำรวจระดับสูงคนนี้เนี่ย เป็นเจ้าของเว็บพนันและคดีนี้ศาลรับฟ้องแล้วด้วย แต่ ได้ดิบได้ดี ได้เป็นรองผู้บัญชาการภาคสอง เห็นไหมครับวิธีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผมอยากจะบอกตำรวจทั่วประเทศนะครับว่า ถ้าคุณอยากได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพล ได้เป็นผู้บัญชาการ ได้เป็นรองผู้บัญชาการ คุณต้องหัดเล่นสามกองครับ ถ้าคุณเล่นสามกองคุณไปเล่นกับผู้ใหญ่ตำรวจระดับสูงเนี่ยแล้วคุณแกล้งแพ้เนี่ย คุณจะได้เป็นรองผู้บัญชาการได้เป็นผู้บัญชาการครับ เรื่องนี้ รู้ตัว คนเล่นหมดเล่นที่ไหนยังรู้เลย สามกอง นี่คือความอัปยศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่แต่งตั้งนายพล ด้วยการเล่นสามกอง เงินที่เอาไปเสียให้สามกอง ก็เป็นเงินที่รีดมาจาก เจ้าของทำธุรกิจผิดกฎหมาย วงการตำรวจมันถึงเน่าเฟะ วันนี้พี่น้องประชาชนไปดูเลยครับ ประชาชนไปโรงพักแทบจะสิ้นหวัง หมดศรัทธากับ สิ่งที่ตำรวจ ทั่วประเทศ มันหมดความหวัง